Jackie.
แจ็คกี้
Jackie,
แจ็คกี้
I want you to take this package to this address.
ตาอยากให้ หลานไป ส่งวัสดุให้หน่อย
It is very important that you give this package your utmost attention.
มันเป็นของ สำคัญนะ หลานต้องดูแล พัสดุนี้ให้
If I find out that you're loafing around at that cafe again, stuffing your face all...
ดีๆ ถ้าเกิด ตารู้ว่าหลานไป แอบอู้งานที่ร้าน กาแฟกิน จนพุงกลางอีกนะ
Don't worry, grandfather. I'm on my way.
ไม่ต้องห่วงครับตา เดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้ โอ้เอาห่วงนี่ว่าตา <laughs> เฮ้ยทำไมซาวโจรขึ้นวะ ไม่เคยดู cutscene เลยนะ <laughs> เอ้ย ปาดเขาทำอะไร กันเนี่ย
Okay, boss, we're on to it.
ครับบอสกำลัง จัดการเดี๋ยวนี้แหละ
Well, get it and bring
ไปเอามันมา
the old man.
แล้วจับไอ้ตาแก่มาให้ข้าด้วย นี่ถ้าเป็นคนชั่วแน่นอน สัมผัสได้เลย ว่ามันเป็นผู้ร้าย ไอ้เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงวะ ไอ้อยู่ร้านอาหารกิน เลอะแล้วแจ็คกี้ ลุงเฉินหลงนี่เป็นลุงนะเป็นตาแล้วหนังล่าสุดก็ยังไม่เคยดูเลยนะเอ้ยยังไม่ได้ดูพูดผิด เขาบอกว่ามันนะอย่ารอดู ผมไม่ดูตั้งแต่อะไรนะกังฟูแพนด้าวะ <laughs> ที่เอาเล่นกับแพนด้า นั่นบาลานของแกใช่ไหม เฮ้ยเอาลุงตามา ระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุนติ้วติ้วเลย เอาตาไปไหน โอ้อาโหรถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดด เอาเรื่อง วิ่ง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 นี่เป็นไงกระโดดโอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเกือบล่วงลงเฮ้ยทำไมเก่งจัง <laughs> เก่งเกินไปแล้ว เฮ้ย ยังไง โบ๊ะไปแล้วลอยจ้า รถเหยียบเกือบไปแล้วโอ้ยไป โอ้โห เกือบไปแล้วไปล่ะแบดมินกล้วยปิ้งอ้าว
Jackie!
แจ็คกี้นี่เลย
Go after the truck!
ไปตามรถบรรทุก
The package, Jackie!
ไปเอาของขึ้นมา โดนไปแล้วโดนอุ้มไปแล้วแจ็คกี้
The package!
แจ็คกี้ต้องมาช่วยตา อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนั่นเป็นจุดเริ่มต้น อ๋อ จุดเริ่มต้นเป็นแบบนี้นี่เองแชนเนอร์ทาวน์